สวัสดีค่ะ สกัดทอง ตอนทองอยู่ไหน ในน้ำสีส้มชาหรือไงนะคะ ครั้งนี้จะเป็นการตอบโจทย์ว่าเวลาที่เราสกัดทอง โดยมากเราก็จะเจอปัญหานะคะ คืออย่างในน้ำที่เห็นข้างหน้าในรูปนี้นะคะ ก็เป็นออกจะเป็นสีส้มชา เอ๊ะ เราจะทำยังไงให้ทองออกมาให้ได้ เนื่องจากว่าเวลาที่เราสกัดทองนั้น เราใช้วัสดุหลากหลายหลายอย่าง มันก็รวมโลหะเบส แล้วก็อาจจะมีทองอยู่ในนั้น แล้วเราจะเอาทองออกมายังไงนะคะ จากเมื่อคราวที่แล้วได้อธิบายถึงเรื่องของการเช็คโก คือเช็คทองเปอร์เซ็นต์นะคะ คือถ้าเกิดว่าการทำงานหรืออสกัดทองนั้นเป็นทองที่หนักไปทางด้านพวก silver หรือเงินมาก ก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของพาลาเดียม แพลตินัม โรเดียม อย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาดูตอบคำถามว่าทำยังไงจะเอาทองออกจากน้ำที่ออกมาเป็นสีส้มๆตัวนี้ว่าและน้ำสีส้มเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มาดูมาดูกันเห็นไหมคะว่าใครที่สกัดทองออกมาแล้วเจอลักษณะแบบนี้ถึงในขั้นตอนที่ว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นน้ำสีส้มชาๆแบบนี้ คือเนื่องจากว่าเวลาเราสกัดทองนั้น เราก็ใช้จากแรมบ้าง ซี พี ยู บ้าง ดูจากบอร์ดตัวนี้นะคะ ตรงปลายนี้แรมเป็นสีทองแล้วก็ยังมีส่วนของเอ่อที่ว่าเขาโรงงานเขาทำออกมา มันก็จะมีตัวแร่ธาตุอะไรต่างๆมากมาย เงินบ้าง พาลาเดียมบ้าง อะไรต่างๆติดมานะคะ ดูอย่างแรมตัวนี้นะคะ อยู่อยู่ตรงที่ตรงจุดที่เขาต่อ แล้วก็เป็นเรื่องของวงจร circuit นะคะ ข้างในไหนไหมคะ สีเทาๆเนี่ยเป็นพาลาเดียมอย่างนั้นเวลาที่เราสกัดทอง ลอกทองทิ้งน้ำยาไว้นานไปมั่ง แทนที่ว่านอกจากจะได้ทองก็ได้แร่ธาตุอื่นติดมาอีก ก็เป็นปัญหาคาใจว่าเราอยากได้ทองเนี่ยเราจะทำยังไง คิดว่าเจอหลายคนเข้ามาถามเหมือนกันว่าปัญหามันคืออะไร เดี๋ยวเราเอาลองเอาน้ำชาสีส้มนี่มาหยดแล้ว test โดยสแตนเนียสคลอไรด์อันนี้หยดสแตนเนียสคลอไรด์เป็นตัวที่ว่า test ว่ามีทองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าหยดแล้วมีสีดำแสดงว่าน้ำเนี่ยมีทองอยู่ อันนี้เราก็แก้ปัญหาโดยการตั้งบนเตาไฟอ่อนนะคะ แก้ตั้งบนเตาไฟอ่อน อันนี้ดูอุณหภูมิใช้เครื่องเช็คอุณหภูมิได้หกสิบองศาไฟอ่อนนะคะหกสิบองศา เราใส่โซเดียมเมตาไบซัลไฟด์ ใส่ไปเพื่อว่าให้ตกทอง เหมือนอย่างที่เราได้เรียนสกัดทองกันมาตั้งแต่คลิปก่อนๆ จะใช้ว่าโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์หรือ เอส เอ็ม บี หยดลงไป ปุ๊บมันก็จะเป็นน้ำสีดำๆนะคะ น้ำสีดำๆขึ้นมา แล้วเขาก็จะไปจับตัวอนุมูลทองให้ตกลงข้างล่าง แล้วคราวนี้เราก็ตั้งบนไฟอ่อนเพื่อว่าให้การทำงานนั้นเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ตั้งบนไฟอ่อนเราก็ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ อันนี้เรามาดูกันชัดๆจะๆเร็วๆเลยค่ะว่า หากเราใส่โซเดียมเมตาไบซัลไฟด์หยดลงไป ในรอบนี้นี่เราไม่ได้ใส่เป็นแบบว่าเป็นผงเราเอาแช่น้ำร้อนแล้วก็ ใช้ตัวบีบ ค่อยๆกดหยดลงมา ดูนะคะว่ามันจะเป็นสีดำแล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนเลียไปอย่างนี้ เห็นไหมคะ เขาจะค่อยๆ จับอนุมูลแล้วก็จะตกลง สู่ก้นขวดข้างล่าง อันนี้เราก็ ใจเย็นไป อันนี้เป็นเตา เตาเพลทนะคะ ไฟฟ้า เราใช้ไฟอ่อน สักหกสิบ องศานะคะ ตอนนี้ เอส เอ็ม บี ก็ จับกับอนุมูลของทอง แล้วก็ค่อยๆตกอยู่ตรงข้างล่าง เห็นไหมคะว่าไฟอ่อนๆน้ำมันก็เดือดปุ๊บๆนิดหน่อย ตกลงมาแล้ว โดยมาก ตอนที่สกัดทอง ตอนที่เราจะทำให้ตกทอง เขาจะ ชอบมีปัญหากันว่าทำไมไม่ตกทองนะคะ อันนี้ก็ close up ให้ดูใกล้ๆว่าเวลาที่เขาตกทองเห็นไหมคะ เขาจะค่อยๆสีดำของ เอส เอ็ม บี ที่ลงไปก็ค่อยๆตกลงมาตรงก้น อาจจะรอ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางบนเตาไฟนี้ เห็นไหมคะ หกสิบ องศานี้เราก็พอจะจับบีกเกอร์ได้แล้วก็แกว่งๆให้มันมีการ ผสมให้ละเอียดเนียน ดูนะคะว่ามันเริ่มลงไปแล้ว นานไปหน่อยขึ้นถึง แปดสิบแปด นะคะ อุณหภูมิสูงละ ก็ระวังนะคะ อย่าให้ บีกเกอร์แตก แต่อันนี้บีกเกอร์นี่ก็ทนความร้อนอยู่ ขยับขยับดูนะคะ มันตกลงก้น เยอะละ เห็นไหมคะว่าทองเนี่ย ได้อยู่ที่ตรงก้นแล้ว ปริมาณของ เอส เอ็ม บี ที่ใส่นี่เราก็ใส่จนมันไม่มี reaction หรือปฏิกิริยาตอบกลับนะคะ แล้วก็ใช้ไฟเลีย สังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะว่าทองตกอยู่ที่ก้น มอพอมองเห็นไหมคะว่าว่าเป็นคราบ สีน้ำตาลช็อกโกแลต ติดอยู่ตรงก้น เอาล่ะ ทองตกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น น้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเราจะรินออกนะคะ เดี๋ยวเราจะรินออก อันนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาสั้น สั้นอยู่ เดี๋ยวลองดูน้ำ เอามาเทสด้วยสแตนเนียสคลอไรด์ดูนะคะ ข้างบนก็ยังมีทองอยู่อีกนิดหนึ่ง อยู่เห็นไหมมันก็แต่มันจะดำอ่อนกว่า อันนี้น้ำ เข้มดำข้างบนเนี่ย เป็นตัว ซึ่งเป็นพาราเดียม และทองเราใช้ความร้อน ให้ทองตกไปข้างล่าง เราก็เท เทน้ำ เทน้ำ ข้างบนนี้ออก ใส่ปิ๊กเกอร์อื่นนะคะ เดี๋ยวเราดูดูใกล้ๆกันว่าเห็นไหมคะว่าทองอ่ะจะอยู่ที่ตรงก้น เห็นทองไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือทองที่เป็นสีช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ อ่า เราก็ได้ทอง ได้ทอง ออกมาแล้ว และน้ำที่เราเทรินออกนั้น เราก็พักเก็บไว้ เดี๋ยวสรุปนะคะ สรุปนะคะ คือ การทำงานเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าเราสกัดทองไม่ได้ แล้วก็ติดแร่ธาตุอื่น นะคะ เนื่องจากว่าการสกัดทองนำวัสดุมารวมลอกอยู่หลายชนิด จนได้น้ำสีส้ม สมมุติว่าเราเจอปัญหาว่าเราเจอน้ำสีส้มแบบนี้ แล้วเราก็จะเอายาทองออกมาได้ยังไง ทำไมฉันไม่ได้ทองแล้วนี่มันคืออะไรนะคะ อันนี้มันเป็นลักษณะที่ ติดพาราเดียม มี เอฟ ซี แล้วก็ เพื่อนที่ทำการสกัดด้วยกันชอบเจอปัญหานี้ พาราเดียมเป็นโลหะทรานซิชัน หายากอยู่ในกลุ่มเดียวกับแพลตินัม ซึ่งเป็นพวกโลหะที่มีสกุลสีขาวสีเงินขาวเงิน มีสมบัติทางเคมีคล้ายกับแพลตินัม แพลตินัมสามารถสกัดได้จากแร่ทองแดงแล้วก็นิกเกิล เป็นโลหะที่นิยมและนำมาใช้เครื่องประดับต่างๆ แต่การงานนี้เราจะเอาทองก็สาธิตเลย สรุปวิธีการแก้ปัญหานี้ก็คือว่า เรา สรุปนะคะ เราก็เอาอะ ไป ตั้งไฟอ่อน เสร็จแล้วเอาน้ำสีส้มเนี่ย ตั้งไฟอ่อน แล้วก็ใส่ เอส เอ็ม บี การแก้ปัญหาคือใส่ เอส เอ็ม บี หรือโซเดียมเมตาซันไบซัลเฟตเพื่อให้ตกทอง และทำบนไฟอ่อนให้ตกตะกอน รินน้ำบนออกทองจะอยู่ที่ก้นล่าง นะคะ สังเกตดูว่ามันก็จะมีสีส้มๆตามขอบ อย่างในรูปนี้ พอหลังจากเมื่อตะกี้นี้เรารินน้ำ ออกใช่ไหมคะข้างบน เสร็จแล้วตรงก้นแก้วก็จะเป็นทอง แล้วถ้าเรามาทำขั้นตอนการสกัดทองต่อคือ ทำให้แห้ง เมื่อกี้นี้มันเป็นมัดโกใช่ไหมคะ อย่างที่เคยสอนแล้วก็อธิบายมาในคลิปก่อนๆเป็นมัดโกแล้วทำให้แห้ง เสร็จแล้วก็จากนั้นก็ อันนี้ก็จะกลายเป็นดัสโกคือทองฝุ่น ซึ่งเราจะต้องเอาไปเผา ใส่บอแรกในขั้นตอนการเผาทอง นะคะ นี่ก็พูดซ้ำอีกครั้งคือว่าเนื่องจากว่าเรา สกัดจากวัสดุหลายอย่างหลายชิ้นก็ได้ไล่ธาตุต่างๆมาปนมา บ้างอย่างนี้นะคะ บางทีเราเจอถ้าเราเจอแบบน้ำสีส้ม มีเทนหนักมาทางที่ว่าเป็น เอ จี หรือเป็นเงินมาก นะคะ มันก็จะเป็นสีแบบนี้ชาส้มๆ ซึ่งให้คาดเดาว่าเป็นพาราเดียม คือไม่อยากจะพูดแร่ธาตุอื่นที่มากไปกว่าทอง เพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันก็แกะทองออกมาไม่ได้สักทีนะคะ สกัดออกมาไม่ได้สักทีก็คือการแก้ปัญหาก็คือใส่ เอส เอ็ม บี แล้วทำบนไฟอ่อนให้ตกตะกอน นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คงจะ เป็นกันในเรื่องของตกทองนะคะ ใส่ เอส เอ็ม บี บนไฟอ่อน แล้วก็รอเวลาให้มันตกทอง แล้วก็เทน้ำข้างบนนั้นออกไป ซึ่งน้ำข้างบนนั้นอาจจะมียังอาจจะมีแร่ธาตุอย่างอื่น เช่น พาราเดียม หรือโรเดียม หรือแพลตินัม อันนี้เราจะไม่พูดละ เราเอาผลลัพธ์คือว่าได้ทองนะคะ สังเกตดูถ้ามันติดพาราเดียมก็จะเป็นสีส้ม เห็นไหมคะ มันจะมีขอบสีส้ม พอเรามาทำ มัดโกให้เป็นทองนะคะ คือทำให้แห้งนะคะ แล้วก็กลายเป็นทองฝุ่น ซึ่งจะเตรียมเผาต่อไป อันนี้สรุป อ่า อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดชอบเพลงที่ร้องไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ